สวัสดีครับเพื่อนๆ พระองค์นี้พระ รอด กุวัดมหาวัน พระองค์นี้เป็นพระ ยุคต้นๆของวงการพระ ที่มีอายุนานที่สุด ของประเทศไทย สมัยทวารวดี เราดูง่ายๆครับผม ดูพิมพ์ ดูลายกระหนก แบบเนี้ย คมชัดสวยแบบนี้ครับผม ไม่ค่อยมีให้เห็นครับ แล้วเนื้อของพระเนี่ยเป็นเนื้อดิน แต่ผิวพรรณหนึกนุ่ม เงางามเหมือนหนังคนเลยครับเนี่ย พิมพ์จริงๆที่เขาแกะมาจริงสมัยโบราณจริงๆเขาจะมีเส้นตะเข็บ แบบนี้ครับที่ขอบแขนแบบนี้ อันนี้ดูง่ายครับผม ลักษณะพระแท้ต้องมีเส้นตะเข็บแบบนี้ ถ้าพิมพ์ใหญ่ต้องมีติ่งแบบนี้ พิมพ์ใหญ่มีติ่งนี้แล้วก็มีเส้นด้านล่างแบบนี้ อันนี้เข้าข่ายพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมลายกระหนกแบบนี้แล้วเนื้อหามวลสารแบบนี้ครับผม เนื้อดินมีว่านดอกมะขามถ้าเราใช้กล้องส่องเราก็สามารถสัมผัสได้ ก็เห็นเนื้อหนึกนุ่มเหมือนผิวหนังคนธรรมดานี่แหละครับ แล้วเราก็ไปตรวจสอบ ทางวิทยาศาสตร์ฝ่ายธรณีวิทยาและเราก็จะรู้ว่าพระองค์นี้แท้จริงหรือเปล่า อายุถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีหรือเปล่า แค่นี้แหละครับผมวิธีการศึกษาพระของจริงและของดีของไทยเราครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พระองค์นี้พระ รอด กุวัดมหาวัน พระองค์นี้เป็นพระ ยุคต้นๆของวงการพระ ที่มีอายุนานที่สุด ของประเทศไทย สมัยทวารวดี เราดูง่ายๆครับผม ดูพิมพ์ ดูลายกระหนก แบบเนี้ย คมชัดสวยแบบนี้ครับผม ไม่ค่อยมีให้เห็นครับ แล้วเนื้อของพระเนี่ยเป็นเนื้อดิน แต่ผิวพรรณหนึกนุ่ม เงางามเหมือนหนังคนเลยครับเนี่ย พิมพ์จริงๆที่เขาแกะมาจริงสมัยโบราณจริงๆเขาจะมีเส้นตะเข็บ แบบนี้ครับที่ขอบแขนแบบนี้ อันนี้ดูง่ายครับผม ลักษณะพระแท้ต้องมีเส้นตะเข็บแบบนี้ ถ้าพิมพ์ใหญ่ต้องมีติ่งแบบนี้